สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ทองคำสัปดาห์ที่แล้วปรับตัวฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะหลังจากสัปดาห์ สอง สัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยปรับฐานลงมาต่อเนื่องติดต่อกัน สอง สัปดาห์สัปดาห์ที่แล้วนี่ก็เลยฟื้นตัวกลับแต่ว่าก็ไม่ได้มากนะฮะนิดเดียวไม่ได้มีปริมาณการฟื้นตัวกลับขึ้นมาเยอะ เป็นเพราะว่าตลาดเนี่ยยังมีแรงกดดันจากกรณีของยุโรปก็คือเรื่องของกรีซก็เลยทำให้ราคาเนี่ยยังปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างแคบนะแต่ถ้าหากว่าดูในทางเทคนิคเนี่ยก็ยังเรียนว่า สอง สัปดาห์ สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ราคาทองไม่ไปไหนเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การปรับฐานในระยะสั้นเพราะภาพรวมเนี่ยยังไปต่อได้นะก็เลย ยังเชื่อว่าสำหรับท่านที่จะเล่นรอบเนี่ยปรับฐานลงมาเนี่ยก็ยังซื้อได้นะฮะสำหรับทองคำแท่งหลายท่านน้อยใจว่าไม่ค่อยพูดถึงทองคำแท่งเลยก็ยังเรียนเหมือนเดิมนะฮะว่าลงมายังน่าซื้อสำหรับทองคำแท่งส่วนตัวทองล่วงหน้าเนี่ยก็คงต้องเป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นในช่วงระหว่างทางอย่างแม้กระทั่งกรณีของกรีซเองเนี่ยที่เราจะเชื่อว่ากรีซคงได้รับเงินช่วยเหลือแต่ว่าถ้าหากว่าให้ซื้อไว้ตลอดไม่ให้มีการปิดซื้อไม่ให้การเล่นขายออกมาเลยเนี่ยพอราคาทองมันปรับฐานลงมาเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อ ระดับ margin ในพอร์ตของท่านนะก็เลยต้องมีการเปิดปิดสถานะรับข่าวต่างๆด้วยมันไม่เหมือนกับทองแท่งนะทองแท่งเนี่ยท่านก็จะซื้อแล้วก็ถือครองยาวไปเลยก็ได้ปิดตลาดเมื่อวันศุกร์นะครับทองคำ ลดลงนะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เหรียญปิดตลาดตรงนี้นะฮะแล้วก็หายหายไปประมาณสัก ห้า เหรียญนิดๆส่วนโลหะเงินเนี่ย หายไป ยี่สิบเก้า เซนต์นะครับปิดตลาด สามสิบสาม เหรียญยี่สิบสอง เซนต์ ประเด็นที่เกิดขึ้นในช่วงวันศุกร์เนี่ยผมคิดว่าคงไม่ได้มีอะไรใหม่เป็นเพียงแค่เรื่องของการ ขายทำกำไรเพราะว่าในระหว่างวันเนี่ยราคาก็ค่อนข้างทรงตัวพอสักบ่ายๆเนี่ยก็มีแรงซื้อเข้ามาพอสมควรเลยราคาทองคำก็เลยกลับขึ้นไปใกล้ๆแนวต้านประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญนะฮะแล้วก็เริ่มปรับฐานลงส่วนโลหะเงินก็เหมือนกันนะฮะขึ้นไปใกล้ๆแนวต้าน สามสิบสาม หกสิบ สามสิบสาม เจ็ดสิบ ในช่วงบ่ายๆค่ำๆวันศุกร์แล้วก็มีแรงขายกลับออกมาเพราะว่ายังไม่ได้มีประเด็นอะไรใหม่นะฮะก็คงเป็นการที่เขาเนี่ยซื้อกลับขึ้นมาเก็งกำไรว่าวันนี้เนี่ยการประชุมรัฐมนตรีคลังวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยจะได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องของกรีซก็เลยมีแรงซื้อกลับเข้ามาประกอบกับเรื่องของตลาดการเงินของสหรัฐซึ่งวันนี้เนี่ยคืนวันนี้เนี่ยตลาดสหรัฐจะปิดทำการทั้งหมดเลยนะฮะตลาดหุ้นตลาดน้ำมันตลาดทองคำอัตราแลกเปลี่ยนของสหรัฐปิดทำการวัน ประธานาธิบดี ก็ <coughs> เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่อยากจะถือครองสินทรัพย์ต่างๆนานมากก็เลยระบายของออกมาก่อนก็เลยทำให้ราคาทองคำเมื่อวันศุกร์เนี่ยปรับฐานลงมาส่วนตลาดหุ้นสหรัฐราคาน้ำมันเนี่ยก็ไม่ได้ปรับตัวขึ้นอะไรมากนะฮะก็ยังเหวี่ยงตัวอยู่ในกรอบแคบๆมากกว่าคิดว่าก็คงเป็นเหมือนกับตลาดทองคำเนี่ยก็คือรอความชัดเจนจาก กรีซในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ ประเด็นที่เกิดขึ้นในช่วง <coughs> สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเอาในฝั่งยุโรปก็คงเป็นพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกรีซซึ่งก็ที่ผ่านมาวันศุกร์เนี่ยที่เรียนไปแล้วว่าโทนเสียงที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่ากรีซคงจะ ได้รับเงินช่วยเหลือนะฮะข่าวที่ออกมาตั้งแต่ช่วงสายๆวันศุกร์ก็เลยทำให้ราคาทองฟื้นตัวขึ้นพอ มาในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวที่ออกมาก็ก็เป็นข่าวด้านบวกสำหรับตัวทองคำผ่านการแข็งของตัวเงินยูโรเทียบกับดอลลาร์นะดอลลาร์อ่อนทองขึ้นนะครับก็คงเป็น สิ่งที่รัฐบาลรัฐมนตรีคลังของยุโรปเขาเรียกร้องไปที่กรีซให้รัฐสภาของเขาเนี่ยมีการปรับลดรายจ่าย ปรับลดหนี้ต่างๆลง ปรากฏว่าสภาของกรีซเขาก็ผ่านกฎหมายเกี่ยวกับการปรับลดรายจ่ายลงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนเรื่องของการลงชื่อว่าจะยอมปฏิบัติตามข้อเสนอเนี่ยมันก็ยังไม่มีความชัดเจน แต่ว่าคิดว่ายุโรปเนี่ยเขาก็คงจำเป็นที่จะต้องให้เงินช่วยเหลือกรีซแล้วนะหรือแม้กระทั่งถ้าหากว่าไม่ยังไม่มีการให้เงินช่วยเหลือเนี่ยเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลของกรีซเนี่ยก็คงจะมีการมีมาตรการมารองรับ อาจจะเป็นการให้คนที่ถือพันธบัตรรัฐบาลของกรีซอยู่เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นพันธบัตรงวดใหม่ให้มีอายุที่นานขึ้น อันนี้ก็เป็นเป็นมาตรการรองรับนะแต่คิดว่าก็คงจะ มีแนวทางในการแก้ไขปัญหา ตรงนี้เองเนี่ยคือสิ่งที่ตลาดประเมินเอาไว้นะราคาทองก็เลยเริ่มฟื้นตัวกลับเช้าวันนี้เนี่ยผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย สามสิบ ขึ้นมาแล้วนะฮะซึ่งนอกจากเรื่องของ กรีซแล้วนะฮะทางฝั่งของเยอรมันเองเนี่ยเขาก็ให้ข่าวในลักษณะที่ว่า เยอรมันเนี่ยพร้อมที่จะช่วยเหลือกรีซอันนี้ก็คงเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งของทางยุโรป ส่วนในเอเชีย <coughs> ช่วงวัน เสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ตลาดหุ้นต้องแอบเป็นว่าตลาดหุ้นนักลงทุนในตลาดหุ้นส่วนใหญ่เขารอประเด็นนี้นะฮะคือเป็นเรื่องของการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินของ จีนประเทศยักษ์ใหญ่ในเอเชียเลยปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยจีนขึ้นดอกเบี้ยขึ้นการปรับขึ้นการกันสำรองตัวนี้มาโดยตลอดนะฮะแล้วก็มีการปรับลดในช่วงประมาณ เดือน สิบเอ็ด ต่อเดือน สิบสอง ปีที่แล้วเนี่ยมีการปรับลดลงครั้งแรกก็เลยทำให้ตลาดตอบรับ แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยทางการจีนเนี่ยน่าจะมีการปรับลดตัว อัตราการกันสำรองลงนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังไม่ได้มีการปรับลด แต่พอมาในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารกลางจีนเนี่ยก็มีการปรับลดการกันสำรองลงนะฮะปรับลดลงมาประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเงินร้อยหนึ่งเนี่ยต้องการสำรองไว้ ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเอาไปปล่อยกู้ได้ ตรงนี้ก็เป็นการที่ทำให้ปริมาณเงินในระบบมีมากขึ้น ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาเก็งกำไรตัวสินทรัพย์เสี่ยงเช้าวันนี้หุ้นในเอเชียเนี่ยก็น่าจะดีดตัวกลับนะตลาดหุ้นบ้านเราก็น่าจะ ฟื้นตัวขึ้นไปต่อได้วันศุกร์เนี่ยมีข่าวไม่ค่อยดีสำหรับตลาดหุ้นนะทั้งเรื่องของการปรับลดมุมมองเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยทั้งเรื่องของ blacklist ต่างๆด้วยแต่ว่าก็ ยังไม่ได้ทำให้ตลาดหุ้นปรับฐานนะในบ้านเราเนี่ยมีการแกว่งตัวลงไปบ้างแต่ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามา คงเป็นเรื่องของสภาพคล่องนะตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวโยงกับราคาทองคำเป็นเพราะว่าสภาพคล่องเนี่ยมันมีเยอะมากเลยสหรัฐก็ทำ คิว อี โอกาสที่จะทำ คิว อี ก็ยังมีความเป็นไปได้นะตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐด้านผู้บริโภคเมื่อวันศุกร์เนี่ยออกมาก็เป็นไปตามที่ตลาดประเมินนะฮะก็ใกล้ๆกันเพียงแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำมากๆเลยก็ยังเอื้อให้เฟดเนี่ยสามารถทำ คิว อี ได้สภาพคล่องจากสหรัฐก็ยังมีอยู่ยุโรปไอตัว แอล ที อาร์ โอ ก็มีการเพิ่มสภาพคล่องเข้ามาญี่ปุ่นก็ประกาศไปแล้วนะก็มีการเพิ่มสภาพคล่องเข้าไปแม้ว่าตัวเป้าหมายเงินเฟ้อของเขาเนี่ยยังมองไว้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เอาขึ้นมาถึง สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนสหรัฐอันนี้เป็นเพราะว่า ทางฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยเงินเฟ้อมันขึ้นยากมากๆเลยเพราะว่าประชาชนของเขาเนี่ย มีนิสัยนะชอบประหยัดเวลาที่เขาจะทำอาหารทำอะไรทานเนี่ยเขาก็ค่อนข้างประหยัดใช้เงินค่อนข้างน้อยก็เลยทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นเขาก็เลยกำหนดไว้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวเอาไว้เป็นเป้าหมายไว้ก่อนแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยการที่ญี่ปุ่นก็ทำ คิว อี ไกลๆนี่แหละสหรัฐก็ทำยุโรปก็ทำเพราะนั้นแล้วเนี่ยสภาพคล่องมันล้นก็เลยทำให้หุ้นต่างๆเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาในเอเชียเนี่ยยังเป็น กลุ่มประเทศที่ถูกมองว่าจะเป็นประเทศที่ มีเศรษฐกิจดีกว่าทางในยุโรปกับในสหรัฐหุ้นก็เลยฟื้นตัวกลับตรงนี้เองเนี่ยราคาทองคำก็ยังมองว่าอาจจะยังไปต่อได้เหมือนกันเพราะว่าสภาพคล่องที่มันมีเยอะมากๆเนี่ยมันก็เอื้อให้เกิดภาวะเงินเฟ้อนะราคาทองคำก็เลยยังเป็นตัวหนึ่งซึ่งคิดว่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาเพราะงั้นการปรับฐานของทองคำเนี่ยมันคงปรับลงไปไม่เยอะนะฮะคงจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาด้วยสภาพคล่องที่มันมีเยอะมากในตอนนี้ส่วนค่าเงินบาทเนี่ยวันนี้ก็คงจะกลับแข็งค่าขึ้นมาตามแรงซื้อเก็งกำไรในตัวสินทรัพย์เสี่ยงนะฮะก็เลยทำให้ราคาในประเทศเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ไปไหนไกล ส่วนการเก็งกำไรในตัว Futures นะก็ยังต่อเนื่องจากวันศุกร์นะฮะคือมองว่าขึ้นไป หนึ่งเจ็ดสามห้า หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ แล้วก็อาจจะมีการปรับฐานลงมาเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็ปรับฐานลงไปประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยี่สิบ หลุดลงไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็เริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมาในช่วงค่ำๆก็ยังมองว่าโอกาสที่ราคายังไปต่อยังมีค่อนข้างสูงนะฮะก็ยังมองว่าฝั่งซื้อยังได้เปรียบอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าท่านที่มีฝั่งซื้ออยู่ตั้งแต่วันศุกร์ในช่วงปรับฐานลงมาในช่วงค่ำๆเนี่ยก็ยังถือครองสถานะต่อนะคิดว่าหนึ่งเจ็ดสามห้าเนี่ยน่าจะผ่านได้นะครับก็ขึ้นไปสัก หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ก็คงเป็นการเก็งกำไรข่าวของกรีซเป็นหลักนะแนวต้านในระยะสั้นเนี่ยหนึ่งเจ็ดสามห้าถึงหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ถ้าเอาเทคนิคเพียวๆเนี่ยผ่านหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ได้เนี่ยมองขึ้นไปไกลเลยนะฮะขึ้นไปถึงหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์มีความเป็นไปได้เพียงแต่ว่าเราคงต้องตามข่าวด้วยถ้าหากว่ากรีซกลับออกมาพลิกความคาดหมายตรงนี้ก็คงต้องระวังแรงขายนะผมเชื่อว่าคงคงจะเป็นข่าวดีนะน่าจะเป็นข่าวมาด้านบวกเพราะงั้นเนี่ยก็คงจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปได้ต่อแนวรับระหว่างวันนะหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ลงมาคิดว่าน่าจะยืนได้จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาส่วนโลหะเงินนะฮะวันศุกร์ก็ ขึ้นไปใกล้ๆแนวต้าน สามสิบสามจุดห้า สามสิบสามจุดหก แล้วก็ปรับฐานลงมาใกล้ๆแนวรับเลยสามสิบสามเหรียญถ้วนๆนะฮะก็ ลงมาถึงแนวรับแล้วไม่หลุดแล้วก็เริ่มดิดตัวกลับเพราะงั้นเนี่ยโลหะเงินถ้าหากว่าถ้ามีฝั่งซื้ออยู่ก็ยังแนะนำเหมือนกับทองคำนะฮะว่าวันศุกร์เนี่ยลงมาถึงแนวรับแล้วแล้วก็เริ่มดิดตัวกลับก็มีความเป็นไปได้ที่จะดิดตัวกลับขึ้นไปแนวต้านอยู่ที่เดิมเลยฮะ สามสิบสาม ห้าสิบ สามสิบสาม หกสิบ คิดว่าน่าจะผ่านได้ผ่านตรงนี้ได้เนี่ยมองขึ้นไปที่สามสิบสี่เหรียญแล้วก็สามสิบสี่เหรียญห้าสิบเซนต์สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ